ครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของ CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหน้าหอที่ผมพักให้ดูนะครับ นี่เรามาชมกันครับว่าหอเนี่ยมันจะมีชื่อว่าอะไรจะคล้องจองกับ ลองเดาดูนะครับว่าดูจากสภาพแวดล้อมนะครับ ของหอแล้วหอควรจะชื่อว่าอะไรดีนะครับ เริ่มจากมุมขวามือของผมก่อนครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะครับ ที่ผมได้ปลูกกับเพื่อนนะครับ ที่อาศัยพักอยู่ในหอด้วยกันนะครับ ก็นี้ก็หน้าแล้งนะครับ ผักก็จะมี ไม่ค่อยเยอะเหมือนหน้าฝนครับ แต่ก็พอมีให้เห็นครับ เรื่องน้ำนะครับ ที่นี่สะดวกสบายครับ เป็นน้ำบาดาลครับ ก็เลยใช้ได้เต็มที่นะครับ ส่วนนี้เป็นพื้นที่ของผมกับเพื่อนนะครับ ที่ปลูกนะครับ เรามาชมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกปัดก่อน ตัวนี้ตัวเด็ดของทางเหนือ มองอาจจะไม่ ก็บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ว่ามองดีๆจะเหมือนใบแมงลักนะครับ ดูนะครับ ทางเหนือนะครับ จะเรียกว่ากอมก้อนะครับ กลิ่นเฉพาะตัวจะไม่เหมือนใบแมงลักนะครับ แต่นะครับ ดูเผินๆคล้ายกันมากครับ น่าจะเป็นวงหรือตระกูลเดียวกันนะครับ ใส่ต้มปลาอร่อยครับนะครับ กำลังขึ้นนะครับ อันนี้เป็นต้นที่ตายไปนะครับ อีกอันนึงก็จะมีนี่ครับ ผักชีฝรั่งครับ นี่เป็นผักชีฝรั่งผักชีฝรั่งเนี่ยจะปลูกง่ายนะครับขึ้นแล้วก็ เม็ดเขาจะเยอะนะครับจะขึ้นง่ายครับ นี่ก็เป็นตะไคร้นะครับ ลงต้นหอมไว้นะครับ นี่ก็จะเป็น ผักชีนะครับหรือทางนี้เรียกว่าหอมป้อมนะครับ ก็จะเป็นผักเผ็ดนะครับหรือผักคาดนะครับและแต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันนะครับใส่แกงแคแกงอะไรอร่อยครับ นะครับดูครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ต้นมะละกอครับพันธุ์ฮอลแลนด์ครับ จะเป็นต้นพริกต้นพริกไม่ค่อยสวยละหน้านี้นะครับ ปลูกทุกทีไม่สวยนะครับพริก แต่ที่สวยเด่นขึ้นมาเลยตัวนี้นะครับ ชมนี่ครับ ข่าครับ เริ่มกอใหญ่แล้วครับ มีสองกอครับ กอนี่กอหนึ่ง นะครับ นี่จะเป็นต้นกระเพรานะครับ ที่ตายไปแล้วครับ นี่ก็จะเป็นผักไผ่นะครับ ผักไผ่หรือผักแพรวนะครับ ใส่ลาบนะครับ ใส่ตำกับตำกุ้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นต้นไพรนะครับ ทางเหนือเรียกว่าปูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก็คงจะยุบตัวตายแล้วครับหน้าแล้งนะครับ เป็นไม้ตระกูล มีหัวนะครับ แล้งก็ตายนะครับผลก็โผล่มาใหม่นะครับเขามีดอกด้วยครับ อันนี้ผมปลูกไว้กินกับแกงหน่อไม้นะครับชอบครับอร่อยครับ ตะไคร้จะปลูกเยอะหน่อยนะครับใช้บ่อยนะครับทำกับข้าวกินกันบ่อยนะครับ ต้นมะกรูดนี่เล็กอยู่ครับ ตัวนี้ เป็นขมิ้นครับ ขมิ้นก็เริ่มจะยุบแล้วนะครับหน้าแล้งเขาจะยุบนะครับ เดี๋ยวก็จะตายแล้วครับเหลือทิ้งหัวไว้นะครับ นี่คือแปลงอีกข้างๆหนึ่งของเขานะครับ ปลูกฟักทองไว้ยังไม่ใหญ่นะครับ เป็นฟักทองนะครับที่ อีกคนเขาปลูกไว้นะครับที่พักอยู่หอด้วยกันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นนะครับ ผักที่ผมไม่ชอบที่สุดครับ เหม็นมากๆนะครับบางคนว่าหอมอร่อยนะครับเอาไปกินกับลาบนะครับเป็นผักคาวตองนะครับ ตามชื่อเลยครับกลิ่นสุดยอดครับ ผักคาวตองครับ แต่มีสรรพคุณมีประโยชน์เยอะดีนะครับ แต่ผมไม่ชอบกลิ่นครับ นี่ก็ต้นมะละกอฮอลแลนด์นะครับกำลังออกลูกเล็กๆอยู่ แต่ดูจากใบแล้วใบน่าจะเป็นโรคอะไรสักอย่างเลยแหละครับ ไม่รู้จะได้กินลูกหรือเปล่านะครับ ใบชะพลูนะครับ เริ่มจะหนาก็ไม่สวยแล้วครับ นะครับ เริ่มจะใบเล็กแล้วนะครับ นี่ก็ผักไผ่นะครับ ปลูกไว้หลายๆที่นะครับ ชอบก็ปลูกนะครับกินอะไรก็ปลูกนะครับ นี่จะเป็นใบจันนะครับหรือใบยี่หร่านะครับ กับลาบนะครับใส่ผัดเผ็ดนะครับ แกงอ่อมนะครับ นี่ก็อีกส่วนของมุมหนึ่งนะครับ ต้นนี้จะเป็นใบเล็บคุดครับไว้ใส่ ข้าวแห้มไก่นะครับอร่อยครับใบเล็บคุดครับกับลาบก็ได้ครับ นี่ก็ผักชีฝรั่งก็กำลังสวยนี่ ออกดอกนะครับ ดอกแก่แล้วก็หล่นแถวนี้ก็ขึ้นอย่างนี้แหละครับเนี่ย ครับ นี่นะครับมีใบเล็บคุดนะครับข้าวแห้มไก่ขาดไม่ได้นะครับ ต้องมีตัวนี้ด้วยครับ นี่เลยครับผม ใบกุศลนะครับ ใส่ข้าวแห้มไก่ครับหวานครับ เพิ่งจะเอามาลงครับ ต้นเก่าตายครับตายไปแล้วกินกันเยอะครับ ไม่รดน้ำครับ ไปเอามาลงใหม่อันนี้ก็จะเป็น ขมิ้นครับ นี่ก็ขมิ้นอันนี้ นี่ผมปลูกไว้หลายปีแล้วนะ ชะอมนะครับ เพิ่งจะตัดแต่งกิ่งก้านครับ นะครับ ต้นใหญ่อยู่นะครับ ได้กินไม่กี่ครั้งนะครับคนปลูกนะครับ ก็แบ่งๆกันกินไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นครับ ทางเหนือนะครับ เรียกว่าต้นมะค่อนก้อมครับ มะรุมดีๆนี่แหละครับภาษากลางนะครับ เป็นใบมะรุมผมเพิ่งจะตัดให้สั้นลงนะครับจะได้แตกยอดเพราะว่าต้นมันสูงครับ จริงๆ ปลูกไว้หลายอย่างมากนะครับที่สวนนะครับ สวนที่หอนะครับไม่ใช่สวนของตัวเองนะครับ นี่ก็ผมเพิ่งจะตัดแต่งกิ่งนะครับ เป็น พวงครับ มะแขว้งนะครับบางที่เรียกมะแขว้งมะเขือพวงครับ เดี๋ยวนี้ก็จะ หมดละโซนนี้ของผมปลูกกับเพื่อนนะครับนี่ มีส่วนนี้นะครับ ก็ กว้างอยู่ครับเยอะอยู่ครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูสวนของคนอื่นบ้างครับที่ปลูกนะครับมีอะไรบ้างครับ ใกล้ๆกันนี่เลยครับผักกับลาบครับอร่อยครับ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าดีปลากั้งครับ รสชาติจะขมนะครับ ขมติดหวานๆหน่อยครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นแปลงปลูก ผักกวางตุ้งนะครับนะเพิ่งกำลังปลูกนะฮะ ลงขิงไปด้วยครับ ทีนี้ก็ผักมีประโยชน์อีกชนิดหนึ่งนะครับ ผักเชียงดาครับผมนะครับ แกงใส่ปลาแห้งนะแกงใส่ปลาแห้งอร่อยครับตัวนี้นะครับ ลวกน้ำพริกก็อร่อยนะครับ แล้วก็จะมีไฮไลท์อีกต้นหนึ่ง ต้นใหญ่เพื่อนลงไว้2 ปีแล้วครับ3 ปีแล้ว สูงเลยนะครับ อะโวคาโดครับ ไม่รู้จะได้กินลูกหรือเปล่านะครับ นี่ก็ผักกาดนะครับ ส่วนผมเรียกผักกาดเขียวนะ ไม่รู้เขาเรียกผักกาดอะไรครับ ทาง ภาคกลางนะครับ นี่ก็ไม้ประดับเขาลงไว้นะครับนี่ผักสลัดครับ นี่เพิ่งลงนะครับ เพิ่งลงเมล็ดผักแล้วนี่ก็ เป็นสวนเลยครับนี่ปลูก สวยงามเลยครับ เหมือนเป็นไร่ๆเลยนะนี่ครับ เป็นถั่วแดงนะครับ ถั่วบนดอยครับ เป็นถั่วแดงบนดอยนะครับ สวยนะครับ ครับสวยเลยครับผม เพิ่งออกดอกนะครับ จะอัปเดตให้ดูนะครับว่าเมล็ดมันจะเป็นยังไงนะครับ บริเวณนี้นะครับอีกสวนหนึ่ง นี่ก็จะเป็น ผักชีนะครับ เราไปดูอีกที่หนึ่งครับมีหลาย สวนครับ เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นกันนะครับผม นี่เลยครับกำลังสวยครับ โอ้โหดูพวงครับสวยเลยครับ พวงมะเขือเทศนะครับเพิ่งออกนะครับสวยครับ สวยมากครับ ตัวนี้ จะเป็น ต้นแมงลักนะครับ ผักแมงลักนะครับ นี่ก็เพิ่งลงผักกาดนะครับหวานเมล็ดเพิ่งขึ้นนะครับ ผักกาดผักกวางตุ้งนะครับ นี่เป็นต้นมะเขือ เปราะนะครับ กำลังออกลูกสวยๆเหมือนกันครับ คนก็ ไม่ได้ปลูกก็มาเก็บกินนะครับ นี่ก็แอบๆนะครับแอบๆเก็บนะครับ เดี๋ยวครับ เยอะเลยนะครับแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีใบชูรสนะครับเราไปดูใบชูรสเป็นยังไงหวานครับ อันนี้คือเป็นใบชูรสนะครับ คนก็เรียกคะน้าเม็กซิโกนะครับ ใบชูรสนี่ก็ผักคาวตองเยอะหน่อยนะครับ ถ้าผมชอบนี่อาจจะไม่ค่อยเหลือแล้วนะครับ นี่เป็นต้นทุเรียนที่ลงไว้นะครับ ก็น่าจะกลับไปปลูกบ้านนะครับ กอขานะครับ นี่จะเป็นน่าจะเป็นถั่วพูนะครับ ถั่วพูกับ มะระขี้นก มะระขี้นกใหญ่ ถั่วพูนะครับ ก็จะเป็นมะเขือนะครับมะเขือเปราะ ฝั่งนี้ก็จะมีถั่วอีกนะครับถั่วแดงปลูกเยอะเลยนะครับ ถั่วแดงกับ ฟักทองนะครับ อันนี้คือฝั่งส่วน อันนี้นะครับ ที่อยู่ฝั่งเดียวกับผมนะครับแล้วเรามาดูฝั่ง อีกด้านหนึ่งนะครับสองข้างทางนะครับ นี่ทางเข้าหอนะครับทีนี้เราไปอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ผักกวางตุ้งนะครับ มะเขือนี่เป็นมะเขือเจ้าพระยาครับ นี่เป็นมะเขือเจ้าพระยาครับ ก็เป็น มะเขือเทศมะเขือเทศนี่ปลูกสวยมากเลยครับเนี่ยกำลังขึ้น สวยเลยครับ มะเขือเยอะหน่อยครับ ก็มะเขือก็สวยครับผม ผักนะครับ นี่ก็จะเป็น ต้นอะโวคาโดนะครับที่เขาลงไว้นะครับน่าจะเอากลับไปปลูกที่บ้านกันนะครับ พวกนี้จะเป็นอะโวคาโดนะครับ บ้านสวนจริงๆครับตัวนี้นะครับต้นกล้วยครับ ลงกล้วยไว้แล้วนะครับ เพิ่งจะลงแน่นอนนะครับอย่างนี้นะครับ ต้นอวบสวยเลยครับ ฝั่งนี้จริงๆผักก็จะปลูกซ้ำๆกันนะครับเป็นผักที่ ก็ใช้ชีวิตประจำวันที่ใช้ในครัวเรือนได้ครับ นะครับ ต้นหอมออกดอกดอกหอมครับ นี่ก็มะเขือพวงครับ นี่ก็จะมีต้นแต่นู้นจะเป็นขนุนนะครับขนุนต้นใหญ่ขึ้นแล้วครับที่ลงไว้นะครับ แล้วก็จะมีแอปเปิลเมืองนะครับ แอปเปิลเมืองนะครับ กวางตุ้งที่นี่เพิ่ง กำลังจะสวยเลยครับ สวยมาก นะครับมุมนี้นะครับกวางตุ้งนะครับ จะเป็นเถาฟักทองนะครับน่าจะปลูกนานแล้วเก็บไว้กินยอดเขากินยอดกันครับไม่ได้ปลูกไว้กินลูกนะครับ เก็บยอดเก็บดอกกินนะครับ กวางตุ้งสวยมากครับ แบบนี้นะครับ กำลังหวานเลยนะครับ เนี่ยลวกหรือว่าแกงนะครับกำลังหวานเลยนะครับเนี่ยกินกับน้ำพริกอร่อยครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ หวานเลยครับผม ประเทศสวยจริงๆครับหน้านี้ปลูกนะครับ ทางเหนือ กลางคืนนะครับ หมอกจะเยอะนะครับผักก็จะสวยนะครับตอนนี้นะครับหน้าหนาว เนี่ยสวยจริงๆครับผักครับ นี่ก็ผักคาวตองนะครับ บางทีกลิ่นนี่ตีจมูกได้เหม็นมากครับ เดินมาตรงนี้อีกทีนึงนะครับ นี่ก็เป็นอะโวคาโดครับ นี่น่าจะเพิ่งเสียบยอดนะครับอะโวคาโด ใช่ครับเสียบยอดแล้วครับนี่ครับ เสียบยอดคือเขาเอาเม็ดลงไว้นะครับแล้วก็เอายอดที่แก่แล้วมาเสียบใส่นะครับจะได้ติดได้เร็วติดลูกได้เร็วนะครับพวกนี้นะครับ ดูผักชีนี่ครับ ก็ใหญ่สวยงามครับ ผักกวางตุ้งเยอะเลยครับ นี่เป็นไม้พลูด่างนะครับ สวย ดูครับ บรรยากาศดีครับร่มรื่นครับหอเนี่ยครับ ดูวิวทิวทัศน์ครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ นี่ก็ต้นมะละกอนี่ได้กินลูกแล้วครับนี่ครับ กวางตุ้งสวยๆสวยจริงครับกวางตุ้งครับ นี้น่าจะเป็นมะเขือคืนนะครับ หรือว่าทางเหนือ เรียกมะเขือแจ้นะครับ มะเขือพื้นเมืองครับ ดูผักครับ โอ้โหตัวนี้สวยจริง ตัวนี้สวยสุด เขียวเลยครับ นี่เป็นคะน้าครับ นะครับ ก็จะเป็น ดูจากใบแล้วเป็นกระเทียมครับ ใบแบนๆครับ นะลงกระเทียมไว้ ก็ลงผักของนี่ครับ ปล่อยให้ใหญ่โตอีกหน่อยนะครับทางเหนือก็จะมาแกงครับ นะครับแกง ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยครับจะหวานครับ บางคนชอบแกงใส่เนื้อนะครับ คนชอบแกงใส่ปลาแห้งก็แกงมาฮะ นี่ก็ โหระพาครับ โหระพาปลูกเองเนี่ยหอมหอมว่าหอมกว่าที่ตลาดนะครับ กลิ่นมันหอมครับ ต้นข่า มะละกอต้นนี้นานหลายปีแล้วครับนานแล้วครับสูงเลยครับ มีลูกเยอะแล้วครับบางทีสุกคาต้นก็มีกระรอกก็มากินครับ นี่จะเป็น ต้นออดิบนะครับทางเหนือเรียกว่าตุนครับตุนนะครับแกงใส่ปลานะครับกินกับส้มตำนะครับ อันนี้นี่เขาเพิ่งลงครับนี่ อันนี้ให้ถ่ายให้ดูนะครับอันนี้เขาเรียกฟักแมวครับ ฟักแมวครับผู้ชมนะครับหรือยอดไซโยเต้ครับ เนี่ยเอาลูกเป็นอย่างเงี้ยลูกอย่างนี้ปลูกแล้วก็ขึ้นนะครับขึ้นง่ายครับนะครับ ฟักแมวไซโยเต้อย่างเงี้ยครับ เพิ่งจะลงนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็คงเกะ ยาวเป็นเครือแล้วครับ ผัดอร่อยครับยอดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นขิงนะครับ ต้นขิงตะไคร้นะครับ โดยรวมฝั่งนี้นะครับจะถ่ายให้ดูนะครับ พื้นที่นะครับเยอะอยู่นะครับ พื้นที่สวนทางหน้าหอนะครับ กว้างอยู่ครับ ปลูกผักปลูกอะไรกินได้ครับ บางทีก็ประหยัดเงินซื้อได้ครับ นะครับ สวยครับ ก็จะเป็นมุมนะครับที่ผมทำกับข้าวกินกับเพื่อนนะครับ ปิ้งจะย่างจะทำอะไรก็ทำกันได้ตรงนี้ครับบริเวณนี้ครับ ก๊อกนงก๊อกน้ำไว้ล้างผักล้างอะไรนะครับ ทำกินกันตรงนี้แหละครับนั่งกินพี่ก็ปูเสือนั่งตรงนี้นะครับ ทีนี้มาถึงจุดสำคัญครับ หลายๆคนตกลงชื่อหอพักอะไรนะครับ ก็ตามดูสภาพแล้วครับ นี่ครับ หอพักชื่อว่าบ้านสวนสองครับ บรรยากาศเป็นไงครับ กับชื่อหอพักเข้ากันได้ดีครับผม หอก็ใจดีครับ เขาก็ให้ปลูกต้นปลูกนี่กินนะครับ ไม่ ห่วงที่เขานะ แล้วก็น้ำท่านะครับ ก็ให้ใช้นะครับรดผักรดอะไรได้ครับ เพราะว่าเป็นน้ำบาดาลครับ ค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมันไม่แพงครับ ไม่เหมือน น้ำประปานะครับ ด้านหลังนี้นะครับ เนี่ย อันนี้คือเป็นสถานที่ มีประวัติศาสตร์ของเชียงใหม่อยู่นะครับ เป็น ห้างสรรพสินค้าแห่งแรกนะครับ ด้านหลังนี้ครับ คือเซ็นทรัลกาดสวนแก้วนะครับ เมื่อก่อนดังและบูมมากครับ เดี๋ยวนี้ก็ซบเซาลงไปเยอะครับ มุมหนึ่งครับ ผักเยอะ นี่ครับ ชิด กับข้างๆห้องนะครับ ผักกวางตุ้งครับ ปลูกเยอะเลยครับ ก็บรรยากาศโดยรวมครับ หน้าหอผมที่ผมพักนะครับ ผักหญ้ามีเยอะครับ โอเคครับ ถ่ายชมให้บรรยากาศนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม